ชีวิตมันเคยคิดอะไรใหม่ๆเป็นไหม
ครับ
ปรากฏว่าไปค้นดูคุณรู้ไหมไอ้วาทกรรมพ
พระกระโจนเนี่ยนะ
ระกับโจรเนี่ยไม่ใช่เพิ่งพูดยุคนี้นะ
ครับ
พูดตั้งแต่นายควงอภัยวงศ์นะครับ
ควง
คุณไปค้นดูครับ
เฮ้ยยุคนั้นสมัยนั้นพูดอ่ะ
พูดแบบนี้เลย
อีกเสียงจะถึงประชาชนข้างนอกอีกวันหนึ่งนะ ไอ้นี่มึงพูดเสร็จถึงทันทีนะประชาชนเขาจับทัน
แต่บังเอิญมาฟังตอนนี้เอ๊ะนึกว่าคิดใหม่
โอ้โหเก่งว่ะ
เฮ้ยมันสละสลวยนะเฮ้ยไอเดียดีนะแต่โทษนะลอกเขาอะมึงคิดอะไรใหม่ไม่เป็นเลยไอ้พวกมากลากไปนี่ก็พูดตั้งแต่สมัยนายควงนะ
พระกระโจน วนกลับไปที่เก่าอีกแล้ว
มันก็ตำราเล่มเดิมเฮ้ยโทษตีแล้วโอ้โหพักนี้สมองไม่มีครีเอทีฟเลยเหรอครับ
กล่าวว่าเอาพระมาร่วมสมัยแล้วใช้ได้เลย
ปรากฏว่าสุดท้ายก็มันไม่ลงตัวไงเขาก็ให้โหวตแล้วคุณก็ไม่รับ
ครับ
ไม่รับปั๊บคุณยืนประท้วงคุณไม่ยอมอันนี้อันธพาลแล้ว
ใช่
นะกวนแล้วนะ
ก็เลยเจอ
ก็เคาะ3 ทีไง
ท่าไม่ตายของคุณค้อนเข้าไปให้
แต่คราวนี้คุณจะไปบอกประธานสภาเขายุคปรับปรุงใหม่แล้วนะ ไม่ใช่หน่อมนะเมื่อก่อน
มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบของประธานสภาไหมคุณโดง
เป็นไง
ถ้าพูดถึงค้อนนะเอาค้อนก่อนนะเปลี่ยนเป็นอาวุธอื่นได้ไหมที่มันจะทำให้ขลังกว่านี้
เช่น
sniper ก็คือว่า
<laughs> ผมชอบที่คุณยกตัวอย่างในปากแมวอะ
เรา อันนั้นคือปรับปรุงสถานที่เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนประธานสภาก่อนที่คุณมีค้อนสามอันสามทีเนี่ยค้อนมันใช้ไม่ได้กับยุคนี้ใช่ไหม
ฮะฮะ
มันน่าจะเปลี่ยนเป็นพวกคือเตือนคุณแล้วก็เอามาขึ้นมาวาง ครั้งที่สองก็ใส่ลูกกระสุน <laughs> คือมันจะได้
ครั้งที่สามคูเลง
คือไม่ต้อง แบบ
แล้วตำรวจไม่ต้องฮะเป็นปอเต็กตึง
ไม่ต้อง นะ พอปึ้งก็เก็บ
ก็เขียนไปเลยประธานสภาสามารถเก็บ
เก็บ
อันธพาล
ก็คือ อยู่ๆไม่ใช่ยิงแบบทหารไม่ใช่ไอ้ที่เขาบอกก่อนนี่คือเขาเตือนคุณก่อนไง
เดี๋ยว คุณไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ เขาจะหาว่าเรารักความรุนแรง
ไม่ใช่อันนี้ก็
แต่ผมชอบของคุณที่กดปุ่มแล้วไปโผล่หน้าสภา
ค้อนอ่ะค้อน อ๋ออันนี้คือ ที่สภาแห่งใหม่นะฮะแนะนำ
ฮะ ตำรวจไม่ต้อง
ปรับปรุงสถานที่ใหม่คือไอ้เรื่องประเด็นคัดค้านประท้วงไม่มีเหตุผลเนี่ยแล้วประธานเตือนแล้วไม่ชอบไม่เชื่อ
ฮะ งี่เง่าอ่ะงี่เง่าอ่ะ
ปรับปรุงเก้าอี้ใหม่ หรือสถานที่ตรงนั้นน่ะที่ยืนปราศัยใหม่
ครับ ครับพอเข้ามาปุ๊บเข้าสภาปุ๊บ
ปรับเก้าอี้เป็นแบบนักบินเครื่องบินเจ็ตอ่ะ นะถ้านั่งปุ๊บนั่งล็อกเลย
นั่งปุ๊บ ล็อกเลยต้องมีเข็มขัดล็อกพอล็อกปุ๊บขึ้นเลยว่ามาทำงานไอ้อย่างนี้หนีประสาไม่ได้นะ
ครับ มาทำงาน ไม่ได้
ถูกไหมเสียบแทนก็ไม่ได้
ไม่ได้
ล็อกปุ๊บขึ้นเลย
ครับแล้วนั่งอยู่ตรงเนี้ยปราศัยไม่ต้องลุกขึ้นยืน
นั่งเลยปราศัยไม่ต้องลุกนะ
ปรับให้เก้าอี้มันสูงขึ้นมาก็ได้จะให้คนอื่นเห็นนะครับแล้วปราศัยไปประท้วงอะไรก็กดปุ่มใช้ไฮดรอลิกไม่ต้องยกขึ้นยืนไม่ต้อง
ใช่ นะฮะ
หลังจากนั้นประธานเตือนแล้ว ประท้วงให้หยุดหรือไม่หยุดถ้าไม่หยุดไม่ยอมก็ประธานกดปุ่ม eject ครับปึ้งนะเก้าอี้มันก็ลอยไปพร้อมกับไอ้บุคคลเนี้ยหายออกไป
ครับไปลงสนามหญ้าหน้าสภา
ตกข้างหน้า
ฮะตกนักข่าว
ห รือถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้วมันเป็นภาพอุจจาระก็ให้ใช้วิธี ให้เก้าอี้มันลุดลงไปเหมือนเวทีคอนเสิร์ตอะหายลงไป
ครับ
นี่ก็คือวิธีที่จะต้องกำจัดกับกลุ่มพวกนี้นะไอ้คุยเล่นเนี่ยแนวเนี้ยก็คือเห็นใจประธานเหมือนกันนะคุณโด่งนะ ไม่รู้จะทำยังไงในฐานะหน้าที่
โอ้แล้วก็
เพราะเนี่ยผมชี้อยู่อย่างคุณโด่ง
ฮะ
ประธานสภาทำไมต้องเอาผู้อาวุโส ชอบเอาผู้อาวุโสใช่ไหมมาเป็น
แล้วท่านประธานที่เคารพ
ประธานคือเอา
แต่ไม่เคยเห็นเคารพสภา
พวกเอาประธานอาวุโสมาพวกสสมันรู้ไง
เออ
ไม่มีเรื่องมีแรงจะไปต่อกรกับสสนะ
คุณต้องบัวขาวเลยฮะ
ผมเสนอบัวขาวปอประมุขคือตอนนี้ต้องเป็นประเภท ปึกมาเลยอะ
ผมเสนออย่างนี้คุณวิวัฒน์
ครับ
ผมบอกว่าในเมื่อเนี่ยในสภาวันนี้มันคุยกันไม่ลงตัวนะ
อืม
แต่ละคนก็อ้างประชาชน
ครับ
แต่ละคนก็อ้างประชาชนสุดท้ายเอ้ยประชาชนเลือกผมมาประธานคุณมีสิทธิ์อะไร
อืม ใช่
ผมบอกให้ตกลงถ้าสภาระบบนี้คุณต้องมีลูกขุนแล้วอะ คือ
นะ
คุณแรนดอมประชาชนมา100 คนเลยสมมติประชุมวันนี้นะ
อืม ครับ
คุณแรนดอมเลยประชาชนเก็บเป็นความลับเลยประชาชนที่แรนดอมมาชื่ออะไรบ้างเก็บเป็นความลับนะแล้วประธานสภาต้องเลิกเป็นคนของพรรคใดพรรคหนึ่ง
อืม เออ
ต้องเป็นคนที่มาจากมหาดไทยหรือเป็นข้าราชการ
ครับ
แล้วแต่งชุดข้าราชการมาเลย
อืม
นะฮะหรือตำรวจหรืออะไรก็แล้วเป็นหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมก็ได้
อืม
นะเป็นผู้พิพากษามานั่งเลยใส่ชุดคุยด้วยหมิ่นมากเดี๋ยวกู
อืม ครับ
<laughs> จับเสร็จขังกุ๊กเลย
ครับ
นะฮะ
อ่า
เสร็จแล้วก็มีลูกขุน
อืม
ไม่เชื่อประธาน
อืม
เอาหาลือกันไม่ได้ลูกขุน100 คนยกมือครับ
อืม
ประชาชนนะยกมือ
เออ
จบ ไม่ต้องเถียงอีกเพราะนี่คือเสียงประชาชน
อืม
แต่กันเขาซื้อเสียง100 คนนี้จะต้องเก็บเป็นความลับ
อืม
นะครับว่ามี100 คนเนี่ยใครบ้าง
โอ้นะ
แรนดอมมาจากประชาชน
เออใช่ใช่ใช่
นะฮะแล้วนั่งเป็นลูกขุนจะได้ลงตัวเวลาคุณอ้างประชาชนเนี่ย
อืม
เอานั่นไงประชาชนเอาให้เขายกเลย
ประชาธิปัตย์ไม่ยอมหรอกครับ
57 เสียงเอาไม่เอายกอันนี้ไม่มีเผด็จการแล้วนะเพราะอันนี้เสียงประชาชนถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณจะบอกเผด็จการสภาไม่ได้พวกมากลากไปไม่ได้ก็คุณตกลงไม่ได้ก็ถามลูกขุนนะ
ใช่ใช่ อืม อืม ถ้าตกลงกันได้ก็ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ลูกขุนก็นั่งพิจารณาไป
ถูกไหมมันจะได้จบ
อืม เออ
เพราะคุณไม่เชื่อกันเองนี่นะฮะเพราะนั้นก็ น่าจะมีลูกขุน
เมื่อกี้แวบขึ้นมาอันหนึ่งถ้าเกิดเราได้ประธานมีอะไรนะมีกฎหมายคุ้มครองเหมือนถ้าดูหมิ่นประธานติดคุกมีไหมน่าจะมีเหมือนกันนะ
ก็แบบศาลนะ
นะ
ผมบอกว่าประธานไม่ควรเป็นคนของพรรคใดไง
คุณหมิ่นศาล
เพราะฉะนั้นประธานสภาเนี่ยก็ต้องเป็นข้าราชการหรืออะไรที่เป็นกลาง
นะ ครับ อืม
นะฮะแล้วจะได้หมดเรื่องกันไปว่าใครครอบงำสภาอะไรไม่ต้องมีได้ไหม
ไม่ต้องเลยนะ
นะฮะก็ให้เป็นก็นี่ไง เอาผู้พิพากษา อัยการสูงสุดอย่างเงี้ยมานั่ง
ครับ คุณโด่งยัง <laughs> ผมอยากจะให้นึกถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ทำงานอยู่ในสภาคือเจ้าหน้าที่สภาใช่ไหมฮะประธานอยู่ข้างบนสสอยู่ข้างล่างไอ้ตรงกลางในเจ้าหน้าที่สภานะ
ฮะ ฮะ ถูก
โอ้โหตำแหน่งตรงนี้ถ้าเกิดให้ผมไปทำงานผมไม่เอาอะ
ทำไมอ่ะ
ดูมันต้องเผชิญหน้ากันยังไงแล้วต้องรับคอทุกทีนะ
แล้วก็ข้ามหัวกูตลอดเลย
แล้วแบบ มันไม่มีใครเกรงใจคนตำแหน่งตรงนี้ตำรวจสภาก็ไม่มีคนเกรงใจอะนะ
เอาเดี๋ยวเหลือ เร่งนิดนึงฮะเดี๋ยวเรา
ตำรวจสภาโดนชกเนี่ยก็เต็มที่
น่าสงสารนะฮะเอาเราจะไปดูเรื่องของ
น่าสงสารนะ
เอาอะไรดีฮะเจ๊กลิมไหมเมื่อวานนี้ฮะ
โอ้ล่าสุด
ร้อนๆกันอยู่
ก็หลังจากที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนำองคาพยพ
ฮะ
ปล่อยไก่ปล่อยวัวปล่อยเป็ดปล่อยแย้ในสภานะฮะพันธมิตรประชาธิปไตยซึ่งเคยเกื้อกูลกันมา
อืม
เห็นความสามารถของพลเอกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะก็มีคำแถลงการของกลุ่มพันธมิตรแล้วนะครับแกนนำพันธมิตรนะครับสรุปว่า
สรุปเขาว่าไงสรุป
แกนนำ จะไม่ร่วมการเคลื่อนไหวในการ
เมื่อวานนะที่เขาแถลงนะ
เมื่อวานนี้ได้แถลงเป็นข่าวนะออกทีวีถ่ายทอดสดของ
ฮะ
STV เต็มที่นะจะไม่ร่วมการเคลื่อนไหวในช่วงเวลานี้เด็ดขาดนะครับคำอ้างก็คืออันที่หนึ่งก็คือว่าบรรดาแกนนำของกลุ่มพันธมิตรเองนะครับมีคดีนะครับที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลทุกคนนะครับแล้วในนั้นมีข้อบังคับจากศาลว่าห้ามเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองห้ามขึ้นเวทีอันนี้คือประเด็นแรกที่พันธมิตรประกาศ
ปนุอ้างนะฮะว่าที่ยกเลิกเนี่ย
ครับ
คือในแถลงการเขาพูดเลยว่า
ฮะ
เขาเนี่ยได้ถูกกลั่นแกล้งโดยยัดเยียดข้อหาร้ายแรงอันเป็นเท็จ
อืม
และเพิ่มผู้ต้องหาจำนวน 96 คนอย่างอยุติธรรม
อืม นั่น
ในสมัยพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล
เห็นไหม
นะแล้วนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่จะต้องสร้างพันธนาการให้กับคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นคนที่สร้างพันธนาการให้กับการเคลื่อนไหวของพันธมิตร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาเลยไม่เคลื่อนเพราะเขาติดคำสั่งศาล
ศาลเพราะว่า
เงื่อนไขประกัน
พันธมิตรเชื่อว่าคำสั่งศาลชุดเนี้ยเกิดจากรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแกล้งเขา
ไม่ได้แกล้งแต่เฉยเมย
เขาบอกเองไงฮะกลุ่มจากประชาธิปัตย์คุณทำเอา
คือเขาบอกว่าอายุติธรรมก็แสดงว่าแกล้งไง
อายุติธรรมแกล้งไงแกล้ง
นะ เขาการยึดสนามบินเขาควรจะไม่ผิด
ใช่
ใช่ไหมควรจะไม่ส่งฟ้อง
ก็คือตอนนั้นผิดไม่ผิดไม่รู้เพราะรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมา เขาคิดว่าขบวนการยุติธรรมเนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะควบคุมได้แล้วก็มาควบคุมแล้วให้มาลงโทษเขาได้
ถ้างี้คุณกำลังขอสิทธิพิเศษใช่ไหม
สิทธิพิเศษแล้วฮะ
สิทธิพิเศษเพราะคุณบอกพวกคุณเป็นรัฐบาลทำไมพวกคุณไม่ช่วยผม
เออ
อย่างนี้คุณกำลังบอกว่าที่คุณบอกว่าคุณเคารพกฎหมายเนี่ย
นะ ครับ
ในแถลงการของคุณที่ผมฟังแล้วมันไม่จริงนะ
ไม่เคารพนะใช่ไหม
ถูกไหมเพราะนั้นคุณต้องยอมรับที่ครับศาลเขาสั่งแบบนี้คุณจะไปโทษนายอภิสิทธิ์ได้ยังไงอะ
เออ ครับ
ถูกไหม
เออใช่
อันนี้คุณบอกอายุติธรรมแปลว่า
เออ
อะไรมันขัดแย้งกันเองอะ
เออ
ถูกไหมฮะ
ใช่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 
ถ้าอายุติธรรมนี่คืออภิสิทธิ์ต้องช่วยคุณดิ
อืม
นี่คืออายุติธรรม
ครับ
ถูกไหมแต่นี่มันยุติธรรมศาลเขาสั่งคุณไม่เชื่อคำสั่งศาลเหรอ
อืม
อัยการเขาส่งฟ้องคุณคิดว่าอภิสิทธิ์แกล้งคุณเหรอ
เออนี่เขาคิดอย่างนี้ไง
ใช่ไหม
เออ
หรือคุณมองว่าอภิสิทธิ์ไม่ช่วยอภิสิทธิ์มันไม่แกล้งอยู่แล้วครับถูกไหมแต่มันไม่ช่วย
ครับ อืม แต่มันไม่
ส่วนที่ลิ้มบอกทำไมมึงไม่ช่วย
เออ
แสดงว่ามึงต้องการสิทธิพิเศษ
ใช่
มึงต้องการสองมาตรฐาน
อืม
เห็นไหมตกลงว่าคุณไม่ได้ยึดคุณไม่ได้ ต้องการ
ประชาธิปัตย์ไม่เอาใครเลยกูว่างั้นน่ะกูเป็นรัฐบาลกูไม่สนใจ
คุณแถลงการแบบนี้มันก็เห็นไส้คุณแล้วอ่ะใช่ไหม
เออ
นะครับ
กำจัดศัตรูด้วยกำจัดเพื่อนร่วมตายด้วยเนี่ยแถลงออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ถ้าบอกว่าถ้า
เยอะฮะ
อะไรฮะ
มันเยอะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอ
ครับ
นะเอาไว้ว่าเดี๋ยววันนี้ผมสรุปอันนี้ก่อนดีกว่า คือไปดูพลเอกเปรมเมื่อวานนี้ฮะผมอ่านแล้วผมต้องอ่านสองรอบ
เดี๋ยวสรุปประชาธิปัตย์อีกทีก็
อ่ะ
พันธมิตรไม่ร่วมเดินทางแล้วนะกับกระแสการประท้วงของประชาธิปัตย์แต่ว่าก็มีเปิดช่องไว้นิดหนึ่งนะประชาธิปัตย์ลาออกจากสภาสสทั้งพรรคแล้วอาจจะมาคุยกันใหม่เปิดช่องไว้นิดหนึ่งแต่ว่าพอยกไม่ยก
ใช่ฮะ ใช่ อ้าวทีนี้ผมหาพลเอกเปรมไม่เจอ
ISTV หรือพันธมิตรก็ยังบริจาคกันได้นะครับช่องทางเดิมนะช่วยโฆษณาให้
ครับ ทีนี้ ก่อนที่เจ๊กลิ้มจะพูดเนี่ยนะฮะพลเอกเปรมพูดไว้ก่อน ตอนก่อนที่จะเป็นการแถลงข่าวของพันธมิตรเนี่ย
ครับ
พลเอกเปรมออกมาพูด
อ๋อ
นะฮะแล้วผมก็เดาเลยพอพลเอกเปรมพูดอย่างนี้เนี่ยผมบอกพันธมิตรปอดแหกแล้ว
ครับ อืม อืม
นะฮะไม่เอาแน่
ครับ
พลเอกเปรมเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ใครสังเกตไม่สังเกตผมไม่รู้แต่ผมสังเกต คือไปพูดที่สโมสรเพราะปกติแกไม่ค่อยพูดถ้าแกจะพูดทีไรเนี่ยมันจะต้อง message
มีนัยยะสำคัญ
มันจะต้อง message นะฮะปรากฏว่าพูดที่สโมสรกองทัพบกเทเวศนะฮะอันนี้เป็นงานต้อนแกชอบต้อนรับเยาวชนนะ
ครับ อืม อืม
<laughs> ก็ไปต้อนรับเยาวชน
ผู้ใหญ่ไม่ชวน ผู้ใหญ่ไม่คุยอ่ะคุยกับเด็กๆดีกว่า
ชอบต้อนรับเยาวชนที่นับถือศาสนาอิสลามทั่วประเทศนะครับ
เออ อืม
แล้วแกพูดยังไงนะฮะแกบอกว่าบ้านเมืองในวันนี้ให้ความสำคัญกับเยาวชนนะฮะ แล้วก็มีสิ่งสำคัญ2ประการที่เยาวชนต้องดูแล
อืม
คำนี้ครับผมบอกใครฟังแล้วผ่านไปผมบอกมันพลเอกเปรมไม่เคยพูดแบบนี้
อืม
ครั้งนี้พลเอกเปรมบอกว่าเยาวชนทุกคนเป็นเจ้าของประเทศ
นั่น
เมื่อก่อนไม่เค
ไม่นะประชาชนทุกคนไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ไม่ใช่
ยพูดว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศนะฮะ หรือคนไทยที่นับถือศาสนาก็เป็นเจ้าของประเทศไทยเหมือนกับคนไทยทุกคนอันนี้หนึ่งประเด็นนะฮะ
อืม ครับ
อีกหนึ่งประเด็นเนี่ยเขาบอกว่าพลเอกเปรม ต้องการอะไรในวันเกิด 94 ปีที่จะเกิดขึ้น
อืม
พลเอกเปรมบอกว่าอยากได้ความรักความสามัคคีของคนในชาติ
ทุกคนในชาติให้สามัคคีกัน
ฮะอยากเห็นคนไทยกลับมารักกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือน
อย่างเช่นเปรมรักกับ ไม่รู้กำลังจะรักกันหรือเปล่า
โอ้ ก็ต้องยกตัวอย่างให้คุณเปรมติณสูลานนท์ยกตัวอย่างว่าผมเนี่ยกับคุณทักษิณยังรักกันอยู่
นะ นะ เอาอย่างนั้นใช่ไหมเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวก็ทุกคนไงเขาบอกทุกคนไงคุณทักษิณก็เป็นคนไทย
เพราะฉะนั้นแปลว่าป๋าเปรมกับคุณทักษิณรักกันแล้วเหรอ
อ้าวก็เขาอยากไงเขาอยาก
ก็เขาอยากเขาต้องรักสิ
ใช่
ถูกไหม
อืม
ก็อยากเห็นคนรักกันทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นอะไรที่พูดอะทำให้ได้ทำ
งั้นป๋าเริ่มที่ตัวเองก่อนใช่ไหม
เริ่มต้นก่อนเป็นผู้ใหญ่อะมันต้องเป็นตัวอย่าง
ปีหน้าทักษิณกลับบ้านนะแบบนี้
ถึงเหรอ
ไม่รู้
ปีหน้าเลยเหรอไม่ใช่แล้วเร็วๆนี้แล้วเร็วๆนี้แล้ว
เร็วกว่านั้นอีกเหรอ เดี๋ยวนะอ้าวนะแล้วสุดท้ายป๋าเปรมพูดถึงความรักชาติด้วยนะครับปกติเนี่ยจะไม่พูดถึงชาติ
อืม ครับ
แกจะพูดถึงถ้าเป็นชาติแกจะเรียกว่าประเทศชาติ
อืม
แกจะพูดคำว่าแผ่นดิน
อืม
นะครับ
ครับ
ไปดูอะแต่งวดนี้รักชาติคือรักประชาชน
รักชาติกันหมดอืม
นะครับแล้วก็บอกว่าแผ่นดินนี้เป็นของประชาชนนี่ป๋าเปรมไม่เคยพูด
ครับ
นะครับผมเลยบอกเป็นท่าทีที่เจ๊กลิมเอ้ย
พอเอกเปรมพูดจบแจ็คลิมก็แถลงต่อ
ครับ คือตอนแรกเจ๊กลิมนี่อาจกะจะโดดร่วมกับประชาธิปัตย์
<laughs> ทางเดียวกัน เออ
แต่พอป๋าเปรมแถลงแบบนี้อุ้ยป๋าทำไมป๋าโดดเรือไปนู่นแล้ว
กู
<laughs> ชิบหายแล้วเรือนี้กูอยู่ไม่ได้แล้วดิป๋ายังไปอ่ะ
โด ดตาม
ก็เชิญอภิสิทธิ์กับสุเทพแล้วกันนะเรือกำลังจะล่มคุณถูกมัดมือไว้กับเรือ
นะ ครับ อืม
เพราะนั้นคนที่เขาไม่โดนมัดมือไว้กับเรือ เขาไม่อยู่กับคุณหรอก
เดี๋ยวคนมัดนี่ใครมันมัดมันเองเลยนะ
มันมัดของมันเองนะฮะผมบอกแล้วว่าผมพูดบนเวทีปราศัยปี
มันไม่ออก
53 ผมเตือนแล้วอภิสิทธิ์นี่ยูเทิร์นสุดท้ายของคุณ
ครับ อืม
ถ้าคุณยังเลยยูเทิร์นนี้ไปนะฮะ
อืม
ไม่มีแล้วนะครับคุณเอามือมัดกับเรือเรียบร้อย
ครับ อืม
คุณเป็นกัปตันที่จะตายกับเรือ
ครับ
แต่บังเอิญคนอื่นก็บอก <laughs> เชิญกัปตันนะครับ
คนตามสบาย
โอเค
ครับวันนี้นินทาเมืองไทยนะครับก็หมดเวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ต่อเนื่องประเด็นนี้แหละนะฮะคุยกันฟังต่อพรุ่งนี้ครับ
ครับเจอกัน 2 ทุ่มพรุ่งนี้ครับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ